สนับสนุนโดยชาสมุนไพรตรานพเก้า สวยจากภายในสู่ภายนอก
แนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทกาดไม่ตกมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่เก้านะคะ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะ เป็นประจำทุกวันนะคะทำนายดวงเพื่อเป็นแนวทางนะคะพี่น้องค่ะนะณขณะนี้สังเกตดูนะคะในแต่ละวันเกิดเนาะนะคะหยิบไพ่แทนนะคะพี่น้องไม่ค่อยที่จะดีทุกวันเกิดนั่นแหละค่ะเนาะ เนื่องจากสถานการณ์นะคะอย่างที่ที่รู้ๆกันอยู่นะคะแต่ว่าที่เราดูนั้นเนี่ยเพื่อที่จะ ให้เราระมัดระวังนะคะเพื่อที่จะ ไม่ใช้ชีวิตเนี่ยอย่างประมาทนะคะและมันก็จะหนักกว่าเดิมนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะขอเป็นคำนี้ก็แล้วกันนะคะเป็นแนวทางเพื่อไม่ให้เราหนักกว่าเดิมนะคะพี่น้องค่ะระมัดระวังนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ของพ่อหมอที่รับฟังรับชมมาตลอดนะคะในทุกๆวันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะอ่าฉะนั้นแล้วนำแนวทางไปปรับใช้ค่ะมาดูค่ะ ในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์นะเป็นแบบไหนบ้างนะคะพี่น้องค่ะนะเป็นแนวทางนะคะพี่น้องวันอาทิตย์เออพี่น้องวันอาทิตย์นี่ ถามว่าสามใบเนี่ยโอเคไหมโอเคนะหลายท่านยังคงที่จะเอ่อขยับขับเคลื่อนในส่วนของกิจการการงานและก็ภาระหนักๆเนี่ยนะคะอ่าของพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยยังคงที่จะปฏิบัติการปฏิบัติกิจนะคะตามปกตินะแล้วก็มีความรู้สึกว่าประคับประคองเนี่ยเห็นไหมคะนี่แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะพี่น้องวันอาทิตย์เนาะใครที่ขอเครดิตเอาไว้เนี่ยป้าหมอคิดว่าน่าจะผ่านละนะคะมีคนอุดหนุนสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนนะคะในเรื่องเครดิตนี่ยังโอเคอยู่การเงินนะไม่ว่าจะเป็นพ่อค้านักธุรกิจก็ยังคงขยับกับเคลื่อนในส่วนของกิจการการงานของพี่น้องวันอาทิตย์เนี่ยไปได้อย่างดีนะคะแล้วก็ไพ่ทักว่ายังไงคะนี่ไพ่ทักป้าหมอทำนายแค่เคล็ดให้เนาะสิบดาบก็คือหมายถึงว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันไรไม่มีนะคะพี่น้องค่ะนะจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ขอเป็นแบบนี้นะคะเรื่องเดียวค่ะพี่น้องแต่สิ่งที่อยากจะระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพนะถ้าขึ้นสิบดาบนะคะพี่น้องค่ะนะเว้นระยะห่างแล้วก็ปฏิบัติตัวตามกฎตามระเบียบนะคะเพื่อที่จะดูแลตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดณขณะนี้คือพี่น้องวันอาทิตย์นะคะเอาอย่างนี้กันค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ก็นะคะ พยายามที่จะเข้าใจชีวิตนะคะพยายามที่จะรับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่นะคะแล้วก็พยายามปล่อยวางนี่นะคะเป็นสมถะสมดุลเดินทางสายกลางแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าถ้าพี่น้องวันจันทร์นะคะ มีความรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเซ็นพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องวันจันทร์ก็ต้องอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีไม่งั้นแล้วเราจะเสียเปรียบติดดาบแล้วก็มีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้พี่น้องวันจันทร์นั้นตัดสินใจเลือกนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะอ่ามีความรู้สึกว่า อืมมันไม่อยากจะเลือกเลยนะทั้งสองทางเลือกนี่ไม่ค่อยจะโอเคแต่ว่ายังไงแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเลือกละค่ะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องวันจันทร์แล้วก็ระมัดระวังนะคะในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะเอ็นข้อกระดูกและก็สายตาดวงตานะคะอ่าไม่ค่อยที่จะโอเคแล้วก็มีไพ่ทักบอกว่าอ่ารอคอยนะคะรอที่จะให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมันคลี่คลายไปในทางที่ดีจริงๆด้วยสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่าป้าหมอถือว่าพี่น้องวันจันทร์ก็ก็คงจะต้องรอตามตามวิสัยณขณะนี้นะคะนะรออย่างมีความหวังและในขณะที่รอนั้นเนี่ยให้พี่น้องวันจันทร์เตรียมตัวเองให้ดีๆนะคะพี่น้องค่ะนะเตรียมความพร้อมเมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วเราก็จะได้เดินหน้าต่อไปได้นะคะอย่างไม่มีปัญหาอุปสรรคมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ยนี่นะคะในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังเรื่องของเอ่อโรคเก่านะคะก็คืออาจจะเป็นปวดหัวปวดไมเกรนนะคะไม่ค่อยที่จะโอเคตั้งแต่ต้นคอไปจนถึงศีรษะนะคะพี่น้องขานะ หัวห้อยหัวทิ่มนี้หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพโรคเก่ากำเริบอันที่สองก็คือเรื่องของการวิตกกังวลครุ่นคิดนะคะแต่จริงแล้วน่าจะเป็นในเรื่องสุขภาพมากกว่าและมีการที่จะ มีการในลักษณะว่าพี่น้องวันอังคารก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีและก็เป็นการตัดสินนะคะตัดสินไปในทางที่ดีจบในเรื่องราวที่แย่ๆและก็เริ่มเดินหน้าในบางเรื่องนะคะแล้วก็ดีด้วยนะสำหรับชัดไหมนะบางท่านก็อาจจะไปในลักษณะของการไปโรงพยาบาลนะคะอาจจะไปฉีดวัคซีนวัคซีนนี่ก็ว่าไปนะตรวจสุขภาพหรือการบริจาคนะคะบริจาคทานทำบุญให้ทานอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะพี่น้องวันอังคารก็ถือว่าดีค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นเนี่ยนี่นะคะพี่น้องค่ะนะมีโชคมีลาภเข้ามามีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าสู้ไม่ถอยนะคะและเราก็จะต้องสำเร็จนะพี่น้องวันพุธกลางวันบอกนะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะเออก็บอกว่า สู้ไม่ถอยนะเราก็จะประสบความสำเร็จและก็การเงินดีมากนะในวันพรุ่งนี้ก็มีโชคมีลาภเข้ามาขายของดีขึ้นนะได้อะไรมาแบบฟุกๆนะและ เขาเรียกว่าลอยเข้ามือมาเหรียญโตๆมาอยู่ที่พี่น้องวันพุธกลางวันละค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะและก็ไพ่ทักนะคะเออไพ่ทักในลักษณะของเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดั่งใจกับความคนรักเนาะอย่างนี้นะไม่ได้ดั่งใจกับบริวารนะได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะทำนายไปในทางที่ดีก็อาจจะเจอคนที่โอเคนะคะดีด้วยนะคะนี่อย่างนี้นะคะสำหรับ The Lover นะอย่างกระทันหันนะคะอันนี้ทำนายในทางที่ดีบ้างเนาะคะพี่น้องวันพุธกลางวันถือว่าดีมากมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืน นะคะถ้าขึ้นไพ่นะคะราชินีเหรียญนั้นก็แสดงว่าการเงินน่ะ การเงินน่ะนะคะก็ไม่ได้ว่าติดขัดเนาะแต่มันไม่สามารถที่จะฟุ่มเฟือยได้แล้วก็มีการลังเลสงสัยว่าถ้าสมมติมีเงินอยู่และจะลงทุนเนี่ยหารายได้เพิ่มเนี่ยมีเงินอยู่นะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่ณขณะนี้เนี่ยจะทำแบบไหนเนี่ยกังวลนะป้าหมอก็แนะนำดีกว่าว่าอย่าเพิ่งลงทุนอะไรก่อนณขณะนี้นะคะเตรียมแผนเอาไว้ดีกว่าไว้ให้สถานการณ์มันคลี่คลายแล้วถึงจะลงมือเดินหน้านะคะในเรื่องของการหาเงินหาทองนะคะแล้วก็ไพ่ทักนะได้ข่าวดีนะรอข่าวอะไรก็จะได้ข่าวดีบางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะออกนอกพื้นที่เนาะทำกิจทำการนะอาจจะไปไม่ไกลมากนักนะคะได้ข่าวดีด้วยแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนทั้งใหม่ทั้งเก่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ด้วยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของกิจการนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเซ็งปิดก่อนหน้านี้แต่ว่าในวันพรุ่งนี้รู้สึกว่ามีพลังเหมือนเด็กๆนะคะมีเงินเข้ามือมานะในขณะเดียวกันก็จะมีรายจ่ายเหมือนกันนะเหมือนกับว่าเก็บเงินไม่อยู่ณขณะนี้อย่าว่าแต่เงินเก็บเลยค่ะขอให้เราได้มีเงินเข้ามาหมุนใช้ในครอบครัวได้แก้ปัญหาได้ใช้หนี้นะคะเอออย่างนี้ยังไม่ติดขัดอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคยอดเยี่ยมแล้วค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีและก็มีข่าวดีได้ฉลองความสำเร็จกับบริวารนะคะอันนี้อาจจะ ทำยอดขายถึงก็ได้นะคะในในบริวารที่ที่เราได้ร่วมนางงานกันอย่างนี้ได้ด้วยนะคะฉลองกันเล็กๆนะคะในกลุ่มของครอบครัวก็ได้หรือได้ของฝันของฝากของถูกใจนะคะอ่าเป็นอะไรที่ดีๆนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ถือว่า โอเคละค่ะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นเนี่ยว่ายังไงคะนี่การงานก็นะ การงานก็ถามว่ายังคงที่จะประคับประคองไปได้นะคะพี่น้องค่ะนะบางตัวก็จะต้องลื่นเอ่อบางตัวไม่ลื่นไหล นะแล้วก็ต้องรอสถานการณ์ถ้าเกิดว่าใครที่เปิดกิจการขายของขายของก็ยังคงมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนแต่ว่ามันอาจจะไม่พุ่งเหมือนเมื่อก่อนนะคะยังไงแล้วเนี่ยเดอะสตาร์นะคะแล้วก็สี่ดาบนะคะยังไงก็รอนะคะบางท่านก็อาจจะว่างงานณขณะนี้ก็รอหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะแล้วก็ถ้ารอก็หาอะไรทำว่าอย่างนั้นนะคะอย่านอนนิ่งๆนะคะก็พยายามนะขยับตัวเองเข้านะจะได้ไม่เซ็งไม่เครียดนะคะอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะถึงเวลาพักผ่อนดูแลตัวเองไพ่ทักดีมากนะพี่น้องวันศุกร์บางท่านเนาะโชคดีในเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะพี่น้องคะใครที่ทำกิจการในเรื่องของนายนุ่งนายหน้าขายที่ดินนะคะในวันพรุ่งนี้ได้คำตอบแล้วค่ะพี่น้องคะนะนี่อย่างนี้นะมีการปิดการขายได้นะคะได้เป็นเม็ดเงินเข้ามาในเรื่องของค่านายหน้าส่วนต่างค่าคอมมิชชั่นประมาณนี้ได้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะถือว่าโชคดีพี่น้องวันศุกร์ค่ะมาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์นั้นโอ้ยุ่งยีรุงตุงนางนะเรื่องงานเรื่องคนเรื่องงานเรื่องคนแต่ว่าวันพรุ่งนี้ค่อยคลี่คลายละค่ะนะคะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องหรือบริวารล่ะค่ะพี่น้องค่ะนะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะขยับกับเคลื่อนหรือทำงานร่วมครอบครัวแล้วจะโอเคคือพี่น้องวัน เสาร์นะคะและก็มีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์คิดโน่นคิดนี่ไปเรื่อยนะคะพี่น้องคะบางครั้งก็กดดันตัวเองอารมณ์ไม่ปกติต้องระมัดระวังค่ะนะนอกนั้นดีหมดเลยค่ะพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ค่ะโอเคค่ะป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพต้องแข็งแรงเอาไว้นะคะดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะพี่น้องค่ะนะและก็ขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาเฮงเฮงนะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ